ค่ะและตอนนี้นะคะหมิวก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็เดินกลับมาที่บ้านแล้วตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มห้านาทีแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยหมิวกำลังจะเล่นเกมนี่นะคะอันนี้เป็นเกม The Sims สวัสดีค่ะพบกับช่อง Mew Channel กันอีกแล้วนะคะเย้ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป NightRoutine กันนะคะว่าตอนคืนเนี่ยหมิวไอ้ก่อนนอนเนี่ยหมิวทำอะไรบ้างนะคะซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อนอันนี้ไม่ค่อยตรงนะคะ
หกโมงได้
ตอนนี้น่าจะเป็นอุ้ยเปิดแฟลชตอนนี้เป็นเวลาหกโมงห้านาทีนะคะนี่เลยงั้นเดี๋ยวเรานะคะก็จะไปกินข้าวเพราะว่าคุณป้ามาเรียกให้ไปกินข้าวนะคะวันนี้เขาทำราดหน้ากินกันงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย
เฮ้ยข้างหลังมีตัวอะไรด้วยอ่ะ
นี่มีเด็กใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเอาจักรยานก่อนเพราะเราปั่นจักรยานมาเรียกนะคะมาเรียกคุณแม่คุณน้องแหละไปไปกัน
เอาไป เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ไหนคะ
ไปบ้าน ไปบ้านย่า
เดินเดินทางนี้ก็ได้นะ พร้อมกับจักรยาน
บ๊ายบายเจอกันนะทุกคนเจอกัน
ปั่นไปเลย
เหตุเผาปิ๊บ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 
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่บ้านย่าแล้วนะคะเดินมาไม่ถึงไม่ถึงสิบนาทีก็ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไป
เมื่อกี้นี้เห็นปั่นจักรยานมา
เดี๋ยวเราไปเอาราดหน้ากันราดหน้าอยู่ข้างนอกอันนี้เราอยู่ในครัวนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราคิดก่อนเราจะกินเยอะขนาดไหน
เอาช้อนด้วย
เอาช้อนนี้ก็พอละ ไปเรา ราดหน้ากัน นี่ราดหน้าเรา เอ้าไม่ได้เอาช้อนมาไม่ได้เอาซ่อมพี่ไปเอาซ่อมมุได้อยู่ซ่อมพี่
กินมือเหรอคะ
คะ
กินมือเหรอ เดี๋ยวใช้น้องนะคะ
น้องเข้าใจอันนี้เป็นที่นี่ตอนนั้นอะที่ฝึก
ที่ฝนหน้าพี่หมิว
ไม่ใช่ที่ฝึกทำอะไรนะกล้วยฉาบเดี๋ยวใช้อันเนี้ยฝึกทำกล้วยฉาบฉาบไปตอนนั้นครูเอาไปที่เอาไปแข่งแล้วทีนี้ย่าก็เจอย่าเลยให้เอาเนี้ยฝึกฝึก
นี่นะคะ มีช้อนวิเศษมาจากคนสวย
เดี๋ยวเราทำกัน
สองคน เราจะมา
ดูกันว่าเป็นไง
โอ้โห น่ากินไหม
กินสิ กว่ารู้ไหมทุกคนกว่าจะได้ราดหน้ามาย่าเราเสียงมากเลย ย่าเรางูตกใส่ย่า งูตกใส่ย่า ก็คือย่าเรามาเอามาราด
เดี๋ยวก่อนพี่หมิวเปิด แต่มีคนขโมยตัก
ขโมย
เอากุ้งไหมไม่ใช่กุ้งปะ
ใช่ไหน
กุ้งกระหล่ำเอาแบบ
อันนั้นมันกุ้งอะไรกุ้งอะไรนะนั่นกระหล่ำ
ไม่ใช่กระหล่ำบรอกโคลี่
ไม่ใช่กระหล่ำบรอกโคลี่ เอ๊ะไม่ใช่มันคือดอกดอก
บรอกโคลี่นั่นแหละ
แม่มันคือดอกไหมนี่ไม่ใช่หรอไม่ใช่บรอกโคลี่เห็นไหมพี่บอกแล้วถ้าบรอกโคลี่มันจะคนละอย่างอันนี้มันเป็นไอ้นี่
ดอกกระหล่ำลูก
ดอกคะน้า ตอนนี้นะคะหมิวก็ได้แนะนำนะคะนี่เลยงั้นเดี๋ยวหมิวนะคะขอตัวไปทานกันนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะบ๊ายบาย ค่ะและตอนนี้นะคะหมิวก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็เดินกลับมาที่บ้านแล้วตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มห้านาทีแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยหมิวกำลังจะเล่นเกมนี่นะคะอันนี้เป็นเกมเดอะซิมสีที่หมิวจะเล่นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกทีเนาะว่าเราเนี่ยจะทำอะไรกันต่อเดี๋ยวเราตอนนี้เนี่ยขอไปเล่นเกมกันนะคะ อยากได้อันเนี้ยอยากได้อันเนี้ยแม่ซื้อให้หน่อยเนี่ยอยากได้
ไม่มีตังค์
อยากได้ทั้งแผงเนี่ยอยากได้ทั้งแผงนี้เลย
อยู่เขาถ่ายอยู่
เนี่ยอุ้ยโลตัสอยากได้อยากได้อันนี้ นี่อยากได้อันนี้
เราสี่สิบเก้าคือเอง
นี่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ซื้อเองตังเอง
แล้วซื้อพี่หน่อยอยากได้อ่ะ เนี่ยอันเนี้ยดีคือแบบดีมากเลยนะมันเป็นมหาลัยใช่ไหมแล้วก็จะแบบมีเป็นไปโรงเรียนอย่างเงี้ยดีมากเลยน้องมุกน้องมุก
เฮ้ย พี่มีพันสามเลยเหรอ
อืม
อืมอันนี้ซื้อบ้านพี่
อุ้ยนี่ไงของเสริมมันหายไปแล้วจริงๆด้วยดูหัวโล้นเลย ตอนนี้นะคะเราก็เล่นเกมเสร็จแล้วนะคะเป็นเวลาสองทุ่มจะสี่สิบแล้วนะคะแล้วก็ได้กินจินนี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วก็จะนอนที่บ้านคุณย่านะคะ เดี๋ยว
เดี๋ยวตามไปดูกัน
ค่ะ
โอเค
ตอนนี้นะคะเป็นเวลาสองทุ่มห้าสิบแล้วนะคะเดี๋ยวมิวนะคะขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเข้านอนแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะมิวก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วมิวก็เข้ามาที่ห้องย่าแล้วนะคะเดี๋ยวมิวก็จะนอนแล้วนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะนอนเราก็จะทาครีมตัวนี้ก่อนนะทุกคนนี่เป็น ว่านหางจระเข้นะคะ เราก็จะมาทากัน นี่ เดี๋ยวทาก่อน นี่นะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้หน้าเราแบบกระจ่างใสแล้วก็หน้าเนียนมากขึ้นปึ้งก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมัดผมหน้ามาขึ้นกันไอ้เก็บหน้ามาขึ้นไป โดยใช้ กิฟ ค่ะและหลังจากที่เราเก็บหน้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหมิวก็จะไปนอนแล้วนะคะก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับ NightRoutine ของเรานะคะเป็นไงคะเพื่อนๆ NightRoutine ของหมิวเนี่ยเป็นเหมือนใครบ้างนะคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะสำหรับวันนี้เนี่ยหมิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย